สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูคานบนดันดินบ้างครับ มันเป็นยังไง <laughs> อันนี้ปิดคันนาได้ สูงมากนะ โอ้ แบบเต็มผานเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเห็นไหม ผานเขาจะตั้งๆนิดนึงนะ จะ control ยากนิดนึง ก็คือยกสูงยกสูงไปเลยครับ แล้วแต่คนถนัด แต่ดูเขาจ้วงดินนะได้เยอะมากครับ อ่าที่ตรงนี้มันต่ำครับ อ่ารูดกลับมันก็เรียบนะ ดันได้เยอะเหมือนกันครับ เขาบอกแล้วมันอยู่ที่ความถนัด <laughs> คนออกรถไถแบบไหนมาก็ถนัดแบบนั้นครับ แต่อันนี้ข้อดีของมันก็คือ เวลาขุดมันไม่ต้องเอาผานออกครับเพราะผานเขายกได้สูงมาก ปกติจะติดติดร่องมันนะ ถ้าคานต่ำครับ อันนี้คานสูงก็คานบนคานล่าง คานบนนี่ไม่ต้องยกออกเลยผาน ยกได้สูงมากครับ น่าจะเลยล้อหน้าไปอีกเวลาเขายกครับ แต่คานล่างเนี่ยต้องถอดออกครับ เขาจะติดร่องมัน ดันก็อาจจะเป็นคลื่น แต่ดันดินได้เยอะมาก ล้นผานเลยครับ <laughs> เพราะเขาออกแบบมา การใช้งานจะแตกต่างกันครับตัวนี้จะปิดคันนา ตอบโจทย์ในการปิดคันนา สูงๆนี่ยกขึ้นได้สูงมาก โอ้ อันนี้ทำงานแบบทำโอทีครับ <laughs> สิบแปดนาฬิกาแล้วยังไม่เลิกงานครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรายังไม่เลิกงานเลย โอ้ ทนทานมาก จ้วงในลึกมากครับเออ